สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้กระถินน้อยสิพามาเฮ็ดเมนูแกงคั่วเอ็นไก่จ้า ขั้นตอนแรกตำเครื่องแกงก่อนจ้า เอาตะไคร้ซอยแล้วก็เอาพริกแห้งลงไปตำให้ละเอียดเข้ากันจ้า หลังจากนั้นก็ใส่กระเทียม แล้วก็ใส่หอมแดง แล้วก็ตำให้มันพอบุบก็พอจ้ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เอาเอ็นไก่ที่เราซื้อมาใส่ลงไปในหม้อเลยจ้ะ เอ็นข้อไก่บ่เขาเอิ้น ที่เขาเอาไปเฮ็ดเอ็นไก่ทอดกินนำร้านเหล้าแหมจ้าพี่น้อง แล้วก็ใส่เครื่องแกง ก็ใส่บักพริกหน่วยลูกโดดลูกจวดลงไปเนาะ ปรุงรสด้วยเกลือ ผงนัว น้ำปลาแดกจ้า ใส่ลงไปเลย อันเอ็นไก่นี่ซื้อมาประมาณครึ่งโลจ้าพี่น้อง จากนั้นเราก็ไปค้างเตาเลยจ้า แล้วเราก็คั่วเอ็นไก่กับเครื่องนี่ให้มันหอมเข้ากันจ้ะ มันจั่งบ่คาวเนาะ อย่าเพิ่งใส่น้ำเด้อจ้าพี่น้อง คั่วซะก่อน มันจั่งสิหอมสิแซ่บ คั่วไปเรื่อยๆเลยจ้า นี่เริ่มแห้งได้ที่แล้วจ้ะ แต่ว่าระวังก้นหม้อไหม้เด้อ ทีนี้ก็ใส่น้ำลงไปจ้า มื้อนี้เป็นแกงคั่วเนาะ ใส่น้ำอ๊อเจาะ ใส่ผักชีลาวจ้ะ เฮากะแกงให้มันเดือดอีกรอบนึงเนาะ พอมันเดือดอีกรอบนึง เฮาก็ใส่ผักลงไปเลยจ้า มีต้นหอม นี่ผักชีลาวสำคัญจ้ะ ใส่ลงไปเลย อันนี้เป็นใบบักกูดจ้ะ อันนี้เป็นผักอีตู่ เฮากะเน็กๆผักลงให้มันถึกน้ำร้อนจ้ะ ถ้าเฮาบ่คนๆผักลงนี่ผักมันสิเหลืองมันสิบ่งามจ้ะพี่น้อง ง่ายง่ายจ้ะเมนูนี้พี่น้องไปเฮ็ดตามได้เลยจ้ะ ซิมเบิ่ง คันแซ่บแล้วก็ยกหม้อลงเลยจ้า ตักเสิร์ฟ ง่ายคักพี่น้องเมนูนี้เฮ็ดง่ายคัก ไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้าแซ่บพร้อม มีประโยชน์นะคะเนี่ย เสริมคอลลาเจนให้กับร่างกาย มาเด้อมาเด้อผู้ใดสิกินกับกระถินน้อย กดไลค์กดแชร์ให้กระถินน้อยแหน่เด้อกระถินน้อยสิได้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปจ้าสำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย